มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอน อรดีรับบทกาวใจ บอยและบิ๊กปลดล็อกครึ่งปี เดินหน้าเป็นตัวกลางพาทั้งคู่เคลียร์ใจกันขึ้นเวทีเต้นคู่กัน แอนรับบทกาวใจนะคะ บอยและบิ๊กปลดล็อกครึ่งปีค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือ เรื่องความไม่ลงรอยกันระหว่างบอยสิริชัย และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จนแฟนๆต่างลุ้นกันว่ามิตรภาพครั้งนี้จะยังกลับมาได้ไหม แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ล่าสุดแอน อรดี เดินหน้าเป็นตัวกลางพาทั้งคู่เคลียร์ใจกันขึ้นเวทีเต้นคู่กัน แฟนคลับบอกว่าภาพที่ทุกคนรอคอยมาครึ่งปี มิตรภาพน่ารัก แดนม่วนจอยมาก มีแต่ความสนุกน่ารักเป็นภาพที่ FC รอมานาน บอกได้เลยว่าเห็นภาพนี้เราชื่นใจกับภาพศิลปินคนดัง ที่แฟนๆรักเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันปลดล็อกครึ่งปีที่คาใจนี่แหละเป็นภาพที่หลายคนอยากจะเห็นมาก เพราะว่ายังไง FC ทั้งสองบ้าน วันขึ้นปีใหม่บ้านบอยและแอนได้มีการนัดทานข้าวร่วมกัน ที่บ้านหลังใหม่ของแอนและบอยท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเอง เผยให้เห็นรอยยิ้มที่หลายคนต่างรอคอยทำเอาแฟนคลับถึงกับโล่งใจนะคะ หลังจากไม่ได้เห็นทั้งสองคนอยู่ร่วมเฟรมกันมานาน การโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ